เมืองคนซื่อ ลือศิลปิน ถิ่นหลวงปู่ ดูปรางค์เก่า ข้าวไหมแตง แหล่งหัตถกรรม งามล้ำชวนชม อำเภอคงมีพื้นที่แนวยาว เป็นลูกคลื่น สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร มีลักษณะลาดเทจากทิศเหนือและทิศตะวันตก สู่ด้านทิศตะวันออกและทิศใต้ ประกอบไปด้วย สิบ ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม หลังคาเรือน ประชากร แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก คน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอคง จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพาคุณภาพชีวิตของประชาชนในระดับพื้นที่ให้เป็นไปในแนวทางยุทธศาสตร์และเป้าหมาย อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โดยการนำปัญหาความทุกข์ยากความลำบากของประชาชนอำเภอคง มาแก้ไขปัญหาและกำหนดประเด็นในการดำเนินงาน พชอ คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เป็นเรื่องที่ทุกคนมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน อย่างเป็นองค์รวม คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอคง ใช้หลักในการดำเนินงาน ภาวะการนำร่วม การบูรณาการ การมีส่วนร่วม และการเป็นเจ้าของร่วมกันคือ พวก พ คือ พึ่งพาอาศัยกัน ทำงานร่วมกัน ช่วยเหลือกันและกัน ว คือ ไว้ใจซึ่งกันและกัน จริงใจต่อกัน ก คือ ให้เกียรติกัน เคารพกันและกัน เกรงใจกัน อำเภอคงมีการกำหนดยุทธศาสตร์ และเป้าหมายการทำงานระดับอำเภออย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะขับเคลื่อนในระดับตำบล หรือ พชต อย่างเป็นรูปธรรม ให้เมืองคงน่าอยู่ ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน โดยได้กำหนดระดับการขับเคลื่อน การดำเนินงาน เจ็ด ประเด็น ดังนี้ หนึ่ง การช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ทุกข์ยาก และกองทุนส่งเสริมอาชีพ อำเภอคง ซึ่งมีผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ผู้ทุกข์ยาก ผู้สูงอายุและคนพิการ มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอคง มีนโยบายในการดูแล คนคงขันนครไม่ทอดทิ้งกัน หนึ่งคนให้หลายคนรับ ร่วมแบ่งปัน สร้างบุญเติมทุนให้กับชีวิต ได้จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ทุกข์ยาก โดยการเดินวิ่งเพื่อการกุศล คงขนครรันเนอร์ มีเงินกองทุนจำนวน หกแสน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เพื่อใช้ในการช่วยเหลือดูแลเบื้องต้น และหน่วยงานองค์กรภาครัฐเอกชน ประชาชน ภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุน และยังมีหน่วยงานรื่นจิตอาสาพยาบาล ที่ดูแลช่วยเหลือเติมเต็มผู้ป่วยติดเตียง ในรายที่หน่วยงานราชการดูแลได้ไม่ทั่วถึง และข้อจำกัดต่างๆ การช่วยเหลือจากกองบุญทำดี ในการดูแลผู้ป่วยและมอบเครื่องมือทางการแพทย์ ให้กับโรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการบริจาคร่วมของประชาชน หน่วยงานพอช เพื่อสร้างบ้านให้กับผู้ทุกข์ยาก ผู้ยากไร้ที่อาศัย และมีกองทุนสนับสนุนส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ป่วยผู้พิการ ปัจจุบันอำเภอคงได้ดูแลและช่วยเหลือสิ่งจำเป็นพื้นฐานมากกว่า สองร้อย ราย สอง มหัศจรรย์พันวันแรกแห่งชีวิต รวมพลังสร้างคนสร้างชีวิตสร้างชาติอำเภอคง จะเป็นอำเภอที่น่าอยู่และอยู่กันอย่างมีความสุข เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีการจัดการวิ่ง วิ่งสร้างคน คนสร้างชาติ เพื่อจัดตั้งกองทุนมหัศจรรย์พันวันแรกแห่งชีวิต ดูแลครอบครัวหญิงตั้งครรภ์ ตั้งแต่แรกเกิด ศูนย์ถึงสอง ปี ที่เกิดมามีคุณภาพ สุขภาพสมบูรณ์ มีความฉลาดทางปัญญา และเป็นคนดี ซึ่งได้รับความร่วมมือขับเคลื่อนจากทุกภาคส่วน มีภาคีเครือข่ายและพี่น้องชาวอำเภอคงทุกคนเป็นอย่างดียิ่ง รวมทั้งได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ที่เข้ามาร่วมดูแลด้านจิตใจ การปลูกฝังคุณธรรม และสนับสนุนเงินกองทุนพร้อมทั้งมอบนมจืด ยาเสริมธาตุเหล็ก ไข่ การให้ความรู้ให้กับหญิงตั้งครรภ์ทุกคน มีการดำเนินงานอบรมให้ความรู้ มิสพันวัน ที่จะคอยดูแลช่วยเหลือและติดตามเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง การประชาสัมพันธ์หาเงินสมทบกองทุน ช่องทางสื่อสารต่างๆ อีกทาง มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลทุกแห่ง ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อขยายให้ครอบคลุม การดูแลเด็กไปจนถึง ห้า ปี ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สาม การขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ พระสงฆ์ซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในด้านสุขภาพ การดูแลสุขภาพพระสงฆ์ในอำเภอคง และการดำเนินกิจกรรมตามประกาศของธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอคง จึงมีมติให้การดูแลสุขภาพพระสงฆ์บรรจุไว้ในข้อนโยบายในการขับเคลื่อน มีวัดจำนวนทั้งหมด เก้าสิบ วัด สิบสอง สำนักสงฆ์ สาม ศูนย์ปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ทั้งหมดจำนวน สามร้อยเก้าสิบ รูป สามเณร สามสิบหก รูป จากปัญหาและความท้าทายด้านสุขภาพ ทำให้คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอคง ต้องมีการกำหนดกลยุทธ์และวางแผนการดำเนินงาน เพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาและป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานให้กับพระสงฆ์ กลยุทธ์หนึ่งในการพัฒนาสุขภาพ เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ จึงถูกกำหนดขึ้น การสร้างเครือข่ายการดูแลพระสงฆ์และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของพระสงฆ์ขึ้น ภายใต้การขับเคลื่อนธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์ซึ่งถือเป็นผลงานเด่นในการแก้ปัญหาด้านสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์ของอำเภอคง สี่ คงขันนครคนดี คุณภาพชีวิตดี ชีวีมีสุข การยึดหลักคนดีมีศีลห้า การสร้างคนดีอบรมจริยธรรม ฟังบรรยายธรรม จัดค่ายปฏิบัติธรรม การบวชในงานพระราชกุศลให้กับเด็กเยาวชน หน่วยงานราชการ เอกชน องค์กรต่างๆ ทำบุญตักบาตรวันพระ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า รางวัลการประกวดโรงเรียนสวดสรพัญญะ รางวัลคนดีศรีคงขันนคร การเก็บเงินได้คืน รางวัลของการทำดี หมู่บ้านสมานฉันท์ ที่บ้านโกรกตะไก้ โดยการนำของท่านสมชัย ฉัตรพัฒนสิริ รวมทั้งในการส่งเสริมใส่ผ้าไทย ปลูกจิตสำนึก จิตอาสา คุณภาพชีวิตดีส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยมีชมรมแบดมินตัน ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพทางรถไฟอำเภอคง ชมรมแอโรบิกแดนซ์ ชมรมปั่นจักรยานเมืองคง ออกกำลังกายทุกวันพุธ โดยหน่วยงานอำเภอร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชน หมุนเวียนไปทุกตำบล การเดินวิ่งมหากุศล วิ่งสร้างคน คนสร้างชาติ วิ่งด้วยใจให้ด้วยรัก วิ่งคงนครรันเนอร์ วิ่งสร้างสุข คงขันนคร วิ่งทั้งอำเภอคงดำเนินการตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ชีวีมีสุข การรวมกลุ่มเกษตรกรทุกตำบลเช่น กลุ่มนาแปลงใหญ่ กลุ่มโคกหนองนาโมเดล กลุ่มหม่อนเลี้ยงไหมในตำบลขามสมบูรณ์ กลุ่มผักปลอดสารพิษตำบลโนนเต็ง ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ ธนาคารโคกระบือ ปุ๋ยจากมูลสัตว์กลุ่มปลูกหญ้าเนเปีย เกษตรกรอัดฟางขายทั่วภาคอีสาน และทำให้มีรายได้เสริมเลี้ยงอาชีพ จากการทำเกษตรกรที่แปรผลผลิตให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด ห้า การจัดการขยะในชุมชน การจัดการขยะในชุมชน อำเภอสะอาด อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา อำเภอคงมีตำบลหมู่บ้านที่จัดการขยะ โดยมีหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสนับสนุน ภาคีเครือข่ายในชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ที่ร่วมกันทำให้เกิดการจัดการขยะ มีการคัดแยกในระดับครัวเรือน เพื่อสร้างมูลค่า โดยการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน เกิดตำบลนำร่อง ในการทำงานและศึกษาดูงาน ตำบลโนนเต็ง ตำบลเทพาลัย ตำบลคูขาด มีธนาคารขยะ สร้างรายได้ให้ประชาชนและมีการต่อยอด ในการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับสมาชิกที่เสียชีวิต เกิดครัวเรือนต้นแบบ และในหมู่บ้านชุมชนได้ช่วยกันในการบริหารจัดการขยะ มีศูนย์ธนาคารขยะรีไซเคิล ทำให้ขยะลดลง เกิดนวัตกรรมการแปรรูปขยะ เช่น พวงกุญแจ โมบาย ที่ปลูกต้นไม้ และได้รับรางวัลโคราชเมืองสะอาดอีกหลายๆตำบล ตำบลเทพาลัย ตำบลคูขาด ตำบลตาจั่น การจัดการขยะเปียก กลุ่มปุ๋ยหมักตำบลหนองมะนาว กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ตำบลโนนเต็ง และในปี พศสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขยายให้ครอบคลุมทุกตำบล หก ความปลอดภัยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ด้วยสถิติอุบัติเหตุจากการจราจร มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน การขับเคลื่อนด้านการป้องกันและอุบัติเหตุทางถนนอำเภอคง ได้จัดทำลงนาม เอ็ม โอ ยู ด้านการดำเนินงานการป้องกันอุบัติเหตุ โดยมีภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมมือช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหา ทั้งการรณรงค์มีการสวมหมวกกันน็อก ลดการดื่มแอลกอฮอล์ในการขับขี่ แก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ ปรับพฤติกรรมการขับขี่ บังคับใช้กฎหมาย จุดตรวจตั้งด่านถนนหลัก ถนนชุมชน รณรงค์การป้องกันอุบัติเหตุ ทุกหน่วยงานในเขตพื้นที่ ประสานความร่วมมือในการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เจ็ด การควบคุมมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อำเภอคงมีหมู่บ้านที่มีพื้นที่ทำการเกษตรร้อยละเก้าสิบ ปัญหาที่พบคือปัญหาฝุ่นควันละอองจากการเผา เช่น การเผาไร่อ้อย เผาขยะ เผาถ่าน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอคง จึงมีนโยบายบันทึกลงนามข้อตกลงในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยทุกองค์กรหน่วยงานภาครัฐเอกชนชุมชนหมู่บ้าน เน้นย้ำนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาจึงมีมติให้ฝ่ายตำรวจจับปรับจากการเผาไร่นา ตรวจเช็ครถควันดำ หน่วยงานเกษตรอำเภอหาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อลดการเผา ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีการจัดตั้งกลุ่มครัวเรือนเข้าร่วมเครือข่าย อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะมูลฝอย และเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้ความรู้เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความปลอดภัยของสุขภาพประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการจัดทำข้อบัญญัติตกลงการควบคุมการเผา จัดการคัดแยกขยะ รณรงค์เพื่อลดการเผา อีกทั้งยังขอความร่วมมือส่วนราชการ เอกชน โรงเรียน วัด หมู่บ้านทุกแห่ง ใช้ธูปเทียนไฟฟ้าในการประกอบศาสนกิจ โดยการนำร่องวัดโนนเต็มและวัดหนองบัวทุ่ง ชาวคงคานครอำเภอคง ใช้กลไกพชอ รวมพลังทุกภาคส่วนทั้งอำเภอ มุ่งสู่เป้าหมาย เมืองคงน่าอยู่ ประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน รอบด้าน ทั้งป้องกัน ควบคุม ฟื้นฟู เยียวยา และพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นอำเภอน่าอยู่ คนมีความสุข และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สวัสดีค่ะ